วันนี้ก็มีของเล่นชิ้นใหม่มาอีกครับผมครับก็นี่ก็คือชุด kit ตู้ DIY สำหรับท่านใดที่ต้นทุนน้อยครับอยากประกอบตู้เองหรืออยากลองทำเองดูครับเรามีของเล่นมาให้ท่านเล่นครับผมครับแล้วก็การต่อใช้งานครับเราก็มีคลิปให้อีกว่าต่อใช้งานยังไงครับแต่วันนี้ผมจะพาเปิด1กล่องเนี่ย1กล่องเนี่ยราคาแค่ 5,500 บาทเท่านั้นสำหรับตู้นี้ครับถ้าเราซื้อตู้สำเร็จรูปก็อยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทครับประหยัดลง 2,000 กว่าบาทมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงครับเป็นการลองวิชาความรู้ด้วยครับไปเปิดกล่องดูครับผมครับเปิดขึ้นมาครับนี่เปิดขึ้นมาก็จะเจออะไรหลายอย่างอยู่ตรงนี้ครับไม่ว่าเป็นทางด้าน หน้าตู้เห็นไหมครับนี่หน้าตู้ก็ได้ไปด้วยนะครับนี่ครับผมครับยัดแน่นทุกอย่างต้องค่อยๆเปิดนะครับผมครับต้องค่อยออกหน้านี้ก็แนะนำให้วางกันดีครับเดี๋ยวลงเหยียบนะครับเพราะว่ามันเป็นไม้อัดครับเหยียบแล้วก็แตกเลยครับ อันนี้ก็บอร์ด power ครับผมครับทีนี้ผมก็จะเอาตู้ออกก่อนทีนี้มันก็จะยกออกนี่อะคริลิกข้างในก็มีครับผมนี่ครับ มาครบนี่อุปกรณ์ของเขาก็จะมีมาให้ทุกอย่างเราก็แกะทุกอย่างเลยนะครับผมก็ไม่รู้อันนี้ว่าอะไรนะครับเพราะว่ามันหนักๆหน่อยโอ้หูจับนี่หูจับใส่ตรงนี้ครับนี่หูจับใส่ตรงนี้มาครบมากอุปกรณ์ในชุดคิดของเราครับผมอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้ก็แบตเตอรี่ครับผมการปาดก็ระวังหน่อยนะครับเดี๋ยว ถูก <laughs> แบตเตอรี่นี่แบตเตอรี่ก็ได้มาด้วยครับผมครับนี่ก็ดอกกลางครับนี่ดอกกลางก็ มาอย่างนี้เลยนะครับดอกกลางครับดอกกลาง2ดอกตู้หนังเนี่ยควรระวังเป็นพิเศษเลยนะครับเพราะว่า ถ้าหนังนี้แล้วเนี่ย ใบมีดคัตเตอร์เนี่ยสำคัญเลยนะครับ ผมเจอมาบ่อยครับคือทิ้งไปเลยครับถ้าทำขายเนี่ย ทำใช้เองพออะลุ่มอล่วยได้ แต่ทำขายเนี่ยถ้ามีดคัตเตอร์มาถูกเป็นลุงเป็นรอยนี่เรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นที่ชาร์จแบตครับโอ้โห 5,500 อะไรเยอะขนาดนี้ ที่ชาร์จแบต เขามีปุ๊บปุ๊บ2ชิ้นอันนี้ก็คือ ลูกยางครับใส่ข้างล่างนะครับนี่ใส่ข้างล่างครับเวลาการตู้เคลื่อนแล้วก็มี C ครับใส่แหลมครับผมตัวนี้ C ใส่แหลมครับอันนี้น่าจะเป็นแหลมนะครับนี่น่าจะเป็นแหลมส่วนคลิปการต่อนั่นนะครับผมจะมีคลิปหนึ่งครับให้ครับผมครับก็สามารถไปดูได้แล้วก็ทำตามผมได้เลยครับผมครับนี่ก็คือเสียงแหลมครับถือว่าได้อุปกรณ์เยอะมากพอสมควรนะครับสำหรับชุดนี้ครับครบเซตเลยก็ว่าได้ครับผมครับเนี่ยครบเซตเลยก็ว่าได้ ทีนี้อีกหนึ่งตัวครับนี่ก็คือ ชุด power ครับหลายคนก็คิดไม่ตกว่าจะต่อยังไง power เข้ายังไงครับนี่ ต่อแบตเข้า ชึบเข้านี้ ใช้งานได้เลยครับไม่มีอะไรมากมายเลยครับผมที่เหลือนี่ดอกเบสก็มาแล้วครับผมครับนี่ครับแค่สายลำโพง เข้าดอกเบสก็สามารถดังเลยทีนี้เสียงกลางครับเห็นไหมครับเสียงกลางเขาจะไปเป็นชุดอย่างนี้นะครับนี่เป็นชุดอย่างนี้นี่เสียงกลางเป็นระบบ 2.1 นะครับ จะเป็นระบบสเตอริโอซ้ายขวาครับผมครับนี่ครับเสียงกลางจะมีให้ไปอย่างนี้เห็นไหมครับ เสียงกลางฝั่งนี้ครับก็เข้าดอกนี้ครับเข้าที่ปุ๊บกลาง2ตัวนี้ต่อขนานกันนะครับแต่ ไปหานี้ต้องใช้ C 1ตัวครับเพื่อลดความถี่เสียงกลางเข้าไปหาเสียงแหลมนั่นเองครับก็เป็นระบบ สเตอริโอได้แล้วครับเนี่ยเห็นไหมครับง่ายๆต่อใช้งานแค่นี้ไม่มีอะไรมากมายครับ 5,500 ถือว่าได้ครบทุกอย่างครับผมครับแต่การต่อเนี่ยต้องพยายามใจเย็นครับอย่าใจร้อนเรายังทำไม่เป็นครับต้องใช้เวลาในการทำงานของมันหน่อยนะครับผมครับอย่างวันนี้หน้าเพจนี่หน้าเพจก็จะอยู่อย่างนี้ครับผมอยู่อย่างนี้ครับนี่อะคริลิกก็อยู่อย่างนี้ครับผมครับนี่อยู่อย่างนี้ครับผมอะคริลิกเนี่ยข้อดีคืออะไรครับผมครับถ้าใครอยากแต่งไฟเนี่ย ในเนี้ยเราก็มีครับสวิตช์เปิดไฟให้ครับผมสามารถ ไปแต่งไฟกันเราได้เลยครับอยากได้ไฟสีอะไรครับในแผ่นอะคริลิกนี้ก็เป็นอย่างที่สวยงามมากครับผมครับเห็นไหมครับง่ายๆในการต่อ DIY ครับประหยัดลง 2,000 กว่าบาททีนี้การต่อเนี่ยต้องมีอุปกรณ์อะไรเพิ่มบ้างอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือหัวแรงครับแล้วก็ตะกั่วครับผมครับอันนี้แค่ 180 บาทเท่านั้นเองครับถือว่าถูกมากครับสำหรับสายมือใหม่ของเราครับแล้วก็หัวแรงเนี่ยใช้หลายอย่างครับในงานเครื่องเสียงของเราไม่ว่าจะเป็นบัตรกีแก๊กขาด บัตรกีขั้วลำโพงโอ้บัตรกีได้ทุกอย่างครับผมครับไปทั้งชุดตะกั่วอย่างนี้ครับแค่180 บาทครับผมครับใครซื้อชุดนี้แล้วครับยังไงต้องซื้อชุดนี้ไปด้วยเพราะว่ามันต้องมีการบัตรกีไหมครับเนี่ยขั้วลำโพงนะครับเนี่ยจะได้บัตรกีนะครับหัวแรงบัตรกีทั้งหมดเลยนะครับผมครับนี่ครับนี่ก็หัวแรงบัตรกีทั้งหมดเลยนะครับไม่ได้บัตรกีแค่พวกแบตพวกอะไรครับผมทำไปให้หมดแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยเห็นไหมครับก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพครับสำหรับใครที่ต้องการทำตู้ DIY ขายหรือใครแบบจะหัดทำดูครับแบบชุดคิดอย่างเงี้ย 5,500 บาทถ้าเราซื้อตู้สำเร็จรูปจากผมไปเนี่ยก็อยู่ประมาณ 7,800 บาทครับประหยัดลง 2,000 กว่าบาทครับแต่ก็ได้ความรู้ใหม่ได้หลายๆอย่างครับสำหรับในการทดสอบครั้งนี้ครับผมครับหรืออาจจะต่อเป็นอาชีพของท่านได้อีกนั่นเองครับ 5,500 สำหรับคลิปการต่อใช้งานไม่ยากเราจะแปะลิงก์ไว้ข้างบนครับสามารถกดไปดูในลิงก์นี้ได้เลยครับผม